สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องอลิสนะคะ สาวน้อยวัยสามขวบของเรา จะมาทำเฟรนช์ฟรายให้หม่าม้ากับป๊าป๊าทานกัน คอยเป็นกำลังใจให้อลิสด้วยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้จะมาเก็บเพนไฟ
อ่ะโชว์สิคะเฟรนช์ฟรายเป็นยังไง
นะคุณนะ ก็ได้
เหรอเฟรนช์ฟรายยี่ห้อนี้เหรอคะ อร่อยไหมลูกยี่ห้อเนี้ย
อร่อยอร่อยอร่อยมากเลย
อ่ะ อันดับแรกเราต้องทำยังไงก่อนคะ
ต้องเอาอันนี้ใส่ลงไป
ใส่ใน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 ไหนเขาเรียก
ตรงนี้
ใน ในหม้อทอด อันนี้เขาเรียกอะไรลูก อันนี้เขาเรียกอะไร เขาเรียกฟอยล์
บดชี
ฮะ
บดชี
เอาไปฉีกก่อนปะ
อาชี
อันนี้จะทำอะไรคะวันนี้ทอดอะไรคะ
จะทำเฟรนช์ฟราย
ทอดเฟรนช์ฟราย
อืมมาจะใกล้ๆสิ
เอามาดูใกล้ๆสินี่เหรอ เฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟราย แข็งมากเลยนะ
มันอยู่ในช่องไหน ในช่อง freeze ใช่ไหม อ่ะทีนี้เอาเฟรนช์ฟรายใส่ในไหนคะ
ในนี้
อันในเขาวาง วางฟอยล์ไปก่อนฟอยล์คืออันนี้ใช่ไหม ใส่ในหม้ออะไรเนี่ย
ในหม้อค่ะ
หม้อทอดไร้น้ำมัน อันจะกินเท่าไหร่หนูใส่ไว้หมดเลยนะหนูใส่ไปหนูอยากกินเท่าไหร่หนูใส่เลยนะลูก โอ้ยเฟรนช์ฟรายเป็นยังไงลูก
กรอบกรอบมากเลย
หรอ
ชิมได้
มันสุกยังนะคะ หนูคิดว่ามันสุกยัง
น้ำแข็งของน้ำแข็งแน่เลย
เออมันยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยอ่ะอ่ะใส่ลงไปค่ะ
แต่ว่าเลย
อืม เอาไม่เอา
เด็ก แต่ ดุมตามดุมตามเลย
เอาเอาใส่เร็วๆลูก
เห็นแล้ว
ใส่เยอะๆนะจะกินแค่ไหนก็ใส่ไปแค่นั้นแหละเอาเผื่อมาม่าด้วยนะ อุ้ยเก่งจังเลย
โอ้ยอันนี้เกินหินเหรอ
ฮะ
เออทำไมมันเอาออกเนี่ย
กินแรง
ตักตักตักแข็ง
ๆหรอ ก็มันอยู่ในช่องฟิตไงลูก
เอาแบบนี้ก็ได้
อ่า
แบบ
พอแล้วพอแล้วเอามาใส่เลยใส่ในหม้อทอดเลยค่ะอ้าวเรายังไม่ปิดตู้เย็น ไม่สาเราไม่ได้ปิดตู้เย็น ไปปิดตู้เย็นก่อนนะคะ โอ้ยเออ อ่ะทีนี้เอามาใส่ เอามาใส่ในหม้อทอดได้แล้วค่ะพอแล้วเรากินกันสองคนเองป๊าป๊าไม่กินกับเรา
แค่ว่าหากันค่ะ
ใส่ให้สุดเลยนะ อ่ะอย่าเพิ่งหมุนนะหมาม่าหมาม่านี่ก่อนหมาม่ายังไม่ได้เสียบปลั๊กเลย
พอจับมาเสร็จเดี๋ยวดูดูนุ้
โอเคเรารอแป๊บนึงนะคะ ตั้งเวลาก่อนอืม อ่ะหมุนตรงนี้หมุนสิบนาที ขึ้นไหม นี่หมามาหมุนให้ นั่น เห็นไหมมาแล้ว น่าแล้วรอนะคะ ได้ยัง ได้ยังคะ ได้ยัง ร้อนนะ เดี๋ยวมาม่าเปิดให้ โอ้ ได้ยังคะเนี่ย
เอาเอามาให้หนูดูเลย
หนูคีบนะหนูมันร้อนนะ
โอเค
เป็นยังไง
เจอ
อ่ะคีบสิ คีบใส่จานนะคะ คีบได้ไหม อุ้ย
แต่นุ่นไม่ทำตรงกลางนุ่นเจ็บไง
หรอเดี๋ยวหนูจะโดนลวกนะ
มันก็โดนลูกไปทีนึง
โดนยังอ่ะ
<laughs> โดนไหม
โดนไหม
เมื่อกี้โดนไหม
ไหนขอดูหน่อยสิ
โดน
ไหนไหนดูซิ โดนอะไรลวก
แขน
ไหนหันหน้ามาโชว์
ไหน
ตรงนี้
กล้องสิ
โอ้โห
เจ็บไหมอ่ะ
เจ็บที่เขาไม่เจ็บเจ็บทุกคานหลายแหละ
เออ เอามาอลิเทซอส เดี๋ยวป๊าป๊าหลบก่อน เอาเปิดได้ไหม
ที่ตก
โอ้ยพอข้างฝั่งโน้นเลยพ่อ เปิดได้ไหม โอ้ <laughs> เดี๋ยวมาเปิดให้มา
เปิดได้แล้ว
เอาเอาไว้ข้างๆนะบีบไว้ข้างๆนะคะ มาม่าชอบกินผสมกันนะ พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
อ๋อ
แล้วก็เอาอันนี้ซอสอะไรนี่เขาเรียกว่าซอสอะไรดูก่อน อันนี้เขาเรียกซอสอะไร tomato คืออะไรมะเขือเทศ อันนี้เดี๋ยวมาม่าเปิดไว้ให้ เดี๋ยวมันจะหก เปื้อนไหม กระดาษทิชชู่ไหม
ไม่เบื่อไม่เบื่อหรอก
หืม
ไม่เบื่อ
อ่ะเอาไปบีบไว้ข้างๆกันนะ อันนี้คือซอสอะไรโชว์ก่อน ซอสอะไรคะ
ทอดพริก
ซอสพริก แต่มันไม่เผ็ดใช่ไหม มันเด็กกินได้ไหม เอาเหรอ
คล้ายๆมันกับสีแดง ตอนนั้นน่ะมันคล้ายๆกับสีแดงเฉยๆที่เนี้ยมันก็จะกลายเป็นแบบนี้
น่ะ อืม
ไม่ใช่แบบนี้
อ่ะพอแล้ว พอแล้ว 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 อ่ะยกมา ยกมาให้ป๊าป๊ายกมาให้ป๊าป๊ากิน อ่ะแล้วใช่ไหมคะ
อ่าค่ะ
โหรสชาติเป็นยังไง
อ่ารู้ว่า
อ่ะอย่าลืมบอกเพื่อนๆอย่าลืมอะไรนะ
อืมก็กันกันนะ ข้างล่างค่ะ
อ่ะทำยังไงคะ ช่องน้องอะไรคะ อ่ะไป